เขมจิรา รับชมเขมจิรากัน
ว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างหนึ่งสัญลักษณ์เลยนะในการถ่ายทอดเรื่องราวพิเศษเลยจากไปรษณีย์ไทยนั่นเองนะคะ รวมไปจนถึงนะคะกับกิจกรรมต่างๆ ใครที่ Take a picture and then copy paste and post it on X as well. Thank you. For those who have the ช็อตแรกจะเป็นรูปโพลารอยด์ค่ะนะคะ แล้วก็หนึ่งช็อตที่สองจะ street food และก็นอกจากนั้นแล้วเมนูมีเยอะแยะเลยด้วยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเมนูจากเป่าเต้ยหรือว่าถ่ายวันเองน่ารักน่ารักกันได้แบบพวยพุ่งคู่กันเลยทีเดียวนะจ๊ะรวมไปจนถึงนะคะกับการขุยชาแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะได้กระทบไหล่ใกล้ชิดกับศิลปินของเรานะในช่วง
ผมก็แค่มาถ่ายรูปกับโบรที่นี่ ใครก็มีผู้ชายได้ เนาะ จะทำยังไงคำนี้ถึงจะหายไป
นี่นี่นี่ได้ถ่ายรูป เออ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรนะจ๊ะ กันนั่นเองค่ะ และสำหรับช่วงต่อไป fan benefit ของเราเราจะเริ่มกันนะคะกับ fan benefit หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบจะได้ถ่ายภาพด้วยกันสองช็อตนะเจ้า ดังนั้นแล้วหนึ่งช็อตแรกจะเป็นรูปโพลารอยด์ค่ะนะคะแล้วก็หนึ่งช็อตที่สองจะเป็นรูปจากกล้องใหญ่ของไปรษณีย์ไทยของเรานั่นเองนะ ดังนั้นแล้วพี่ป๊อปอยากให้เหล่าบรรดา lucky fan ผู้โชคดีของเราเตรียมท่า pose เอาไว้เลยหนึ่งถึงสิบได้สองท่า pose สิบเอ็ดถึงสามสิบได้หนึ่งท่า pose เท่านั้น โอเคนะ เออเตรียมกันให้พร้อม โอเคนะจ๊ะ และก็นอกจากนั้นแล้วฝากไว้ด้วยนะ วันนี้ก็ขึ้นมาถ่ายรูปนะคะแล้วมาถ่ายรูปอย่างเดียวนะจ๊ะนะคะ ขึ้นมาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายแล้วก็สลับผลัดเปลี่ยนนะคะ ให้เพื่อนๆได้ขึ้นมาถ่ายกันต่อด้วย เพราะว่านอกเหนือจากกิจกรรมของเราในวันนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมีการแสดงสุดพิเศษนะคะ จากแม่สีนวลเป็นคณะแม่
เอาแล้วถ้าเขาอยากไม่อยากเป็นเพื่อนเล่นนะ
ได้ได้
แล้วเกิดพี่เขาพี่พี่เขาไม่อยากเป็นเพื่อนเล่นนะ
เออ
ฮะ
เป็นโบร
ก็จะจับลงหม้อให้หมดเลย
เออยอมด้วย ยอมเหรอ อ๋อ นั่นแหละ
ไม่
หยอกหยอก
คำว่า
ไม่เขาบอกว่าเขาอยากลงหม้ออยู่แล้วจ้า
หยอกหยอก
จับหมดหรือเปล่า
หมดหมดหมด
จับนมไม้หมดเลย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าวันหนึ่งมันมีพ่อภูกับน้องเขมขึ้นมาเป็นคอลเลกชันแบบเขมเจดชาญ เขมเจด เป็นคอลเลกชัน
รวมรวมรวมกัน
เขมพลัน ชาญ แล้วก็เจด
ใช่ต้องแบ่งเป็นเป็นสองคอลเลกชัน
เข็มพลันชาญเจด
เออ
จะให้ให้น้องเข็มอยู่ก่อนเหรอ
อยู่ก่อน เอาไว้ห่างๆกันก่อนช่วงนี้
ได้
เดี๋ยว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 ฟังหนูก่อนฟังหนูก่อนฟังหนูก่อน
หนู ก็เธอมันเป็นคนมีคู่อ่ะ
แล้ว ผมก็แค่มาถ่ายรูปกับโบรที่นี่
อ่ะ เดี๋ยว
ใครก็มีพี่ชายได้ เนาะ
ทำยังไงคำนี้ถึงจะหายไป ครับผม
ถ่ายรูปกับ bro ที่นี่เนาะ
เออ
แล้ววันนี้วัน
มันมีพ่อครูกับน้องเข็มขึ้นมาเป็นคอลเลกชันแบบเข็มเจดชาญ
เออ
เข็มเจด เป็นคอลเลกชัน
รวมรวมรวมแก๊ง
เข็ม พลัน
เออ
ชาญ แล้วก็เจด
อ่า ใช่ต้องแบ่งเป็นเป็นสองคอลเลกชัน
เข็มพลันชาญเจด
เออ
จะให้ให้น้องเข็มอยู่ก่อนเหรอ
อยู่ก่อน เอาไว้ห่างๆกันก่อนช่วงนี้
ไม่ได้เลยอ่ะเออ
ดื้อดื้อฮะดื้อฮะอยู่กันสองคนแล้วเคมีดื้อมาก
เย้
บทลงโทษน่ารักมาก น่ารัก
ขอบคุณครับฝากด้วยครับ
มาเยือนไปรษณีย์ไทยของเราในวันนี้แล้วเดี๋ยวเรามา
จากน้องด่างสวัสดีจากพ่อครู น้องเข็มน้องด่างรู้สึก happy เป็นอย่างมากที่ได้เจอกับ My Bro
สวัสดีครับ My bro ดีจัง
คำนี้ของน้ำปิงนะโอเค
สุดยอดมากครับ bro ต้องเก่งเลขไม่ต้องเก่งภาษาไทยไม่ต้องเก่งอะไรสักอย่างเก่งน้ำปิงก็พอแล้วครับ ชูชู
ชูชูเอออะไรอ่ะ
ชูอ้า
ใครเล่นก่อน
เราปรับแพ้เลยไหมเราปรับฟาวเลยไหม
เออ
ถ้าคุณยังแกล้งผมอยู่ผมจะเอาเบอร์คุณไปปล่อยนะครับ
เออโดนแน่โดนโทรแน่
ยืมคำพูดพี่เจตหน่อย
ชูชู
ชูชูชู
ชู
เออเวลาสี่สิบเอ็ดวินาที
อ้า
เฮ้ยเก่งอ่ะ เล่นยังไม่ครบทั้งทีมเลยสี่สิบเอ็ดวินาทีเก่งมาก เกิดอะไรขึ้น เออ เป็นบททำโทษที่ดูถูกใจหลายๆคน เออ แหมทำเป็นเข้มนะ
โอ้เอ็นดู
โอ้ คิ้วชนกันเลยอ่ะ
ใครไปเรื่อย
เออ
ทำทำค้างแล้วมองไกลๆเลย โอเค
ถ่ายตรงไหนไปถ่ายตรงไหนกันนะคะทั้งสองคน
ตอนนั้นน้ำมิงชวนพี่เก่งขึ้นไปถ่ายข้างบนนะครับ
ใช
อ๋อ
ชั้นสอง่
วิวสวยมากแล้วก็มีพญาครุฑแบบ
สวยมากสวยมากข้างบนครับ
ตัวใหญ่มากอยู่ด้านบนเนาะว้าวดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากจะขึ้นไปถ่ายรูปเหมือนกับเก่งน้ำปิงเนาะก็เดินตามรอยกันขึ้นไปด้านบนได้เลยด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ
ครับครับใช่
ไม่เรามีคนไปถ่ายด้วยยังครับ
เอ้ย เบื่อจัง
มียัง ก็ชวน
อ่ะ
เออ
เดี๋ยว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 ฟังหนูก่อนฟังหนูก่อนฟังหนูก่อน
หนู ก็เธอมันเป็นคนมีคู่อ่ะ
เรา ผมก็แค่มาถ่ายรูปกับโบรที่นี่
เออ เดี๋ยว
ใครก็มีพี่ชายได้ เนาะ
คือทำยังไงคำนี้ถึงจะหายไป ครับผม
ถ่ายรูปกับเบรที่นี่เนาะเอ
เอ
ครับ
อแล้ววันนี้ว่าสักครู่นี้เดินไปชมกับฝั่ง
อ
ฝากไว้ด้วยนะครับไม่ต้องเก่งเลขไม่ต้องเก่งภาษาไทยไม่ต้องเก่งอะไรสักอย่างเก่งน้ำปิงก็พอแล้วครับ
น่ารัก
ขอบคุณครับฝากด้วยครับ
มาเยือนไปรษณีย์ทำไมเรียกน้องน้ำปิงว่าเจ้าตัวเล็กคะ
อะไรนะครับ
ทำไมเรียกน้ำปิงว่าเจ้าตัวเล็กคะ
บางทีมันก็ไม่มีเหตุผลเหมือนกันนะครับ
เอ๊ะ ตัวเล็กน่ารักอ่ะตอนนี้เราได้สมาชิกหนึ่งก็พอนะเขียนหนังสือนะน่ารัก
ขอบคุณนะครับ
เป็นหมอผีนี่มันเสน่ห์แรงจริงนะเอ้ย